ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่เกม my hotpot story มาดูกันว่าโลกแห่งการ endgame เนี่ยมันเป็นยังไงนะ rank ก็ rank ทองสองนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมทองสามเนี่ยมันถึงขึ้นไปไม่ได้ แต่มันขึ้นว่ายังไม่เปิดนะ ก็แสดงว่า rank นั้นน่าจะยังล็อกอยู่นะครับ มาดูแม่นางนี้เต้นกันดีกว่า ก็เริ่มด้วยที่การมาที่ห้องจัดแสดงนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็ตอนนี้พรรคพวกของ เอ่อลุงแถวบ้านนะก็มาเยี่ยมร้านผมด้วยนะ ขาประจำนะครับคนนี้ ผมชอบไอ้ตัวกวางนี่มากเลย มันสุดยอดว่ะ ก็ดูโถงการแสดงนะ เราสามารถปรับได้หมดเลยนะครับ ตรง skin ที่เรามี เราสามารถเลือกใช้ skin ไหนก็ได้ แต่ว่าความสามารถยังเป็นอันสุดท้ายเหมือนเดิม นี่นะ เมื่อซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วจะไม่เปลี่ยนแปลง ลอง match เอาเองนะ เราชอบอันไหนเราก็เลือกได้เลยนะ เห็นว่าพนักงานทำงานไวมาก แล้วก็ตรงรายการนี้เราสามารถจัดได้ นี่ นี่ก็จะมีเวลาบอกอยู่เนาะ ต่อไปก็เป็นคู่เสือ คู่เหลือง วงแจ๊สตอนนี้เมนูผมมีเกือบครบนะครับ เหลือแค่ขนม ขนมเนี่ย ยังปลดไม่หมดที เปิดแล้วก็หาไม่เจออยู่เหมือนกัน ก็สีทองเนี่ยจะได้จากการที่เราอัพมาจากไอตัวคุกกี้นะครับ คุกกี้ อ่า แล้วก็ไอตัวสมุดเนี่ยก็จะไปอัพพนักงานนั่นเอง นี่ ตอนนี้มีสองร้อย แล้วก็ตัวยูนิฟอร์มนี้เราได้จากร้านค้าที่มันเปิดเป็นหวย ตรงนี้แปดร้อยครับ ก็ต้องเปิดไปเรื่อยๆ จะได้ครบก็ใช้เวลาอยู่ เดี๋ยวเราไปดูห้องบุฟเฟ่ต์กันดีกว่า โอเค นี่นะ โห คือพนักงานทำงานไวมาก เอาเก็บ เก็บ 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 อ่า feel แบบร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ของเราอ่ะ เออ เป็นเจ้าของร้าน เปิดกิจการ ไปดูห้องโถงกันดีกว่า นี่ห้องโถงก็ประมาณนี้นะครับ ไอตัวตัวโต๊ะตัวเก้าอี้เราสามารถ match ได้ ผมแบบชอบแบบแนวคนจีนไง แบบเพราะมันมีแมวอันนี้กวักอยู่ ก็เลยแบบเชิงอาหารร้านจีนอ่ะ เอ้ย เออ ร้านอาหารจีน ดูนอกร้าน โห คนเยอะมาก ไอ้รถนี่น่าจะเปลี่ยนได้นะ มีป่ะ นี่นี่นี่ อ๋อ รถไม่ไม่น่าเกี่ยวนะ โอเค นี่เราก็ปรับได้นะ เราจะใช้ชุดไหน กดเพิ่มไป ครับ ก็เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนแบบเนี่ย อ่ะ เลือกความทรงจำสีชมพู ใช่ไหม ก็โหลดมา ก็ได้เป็นแบบนี้ เข้าไปดูในร้านกันดีกว่า นี่ เป็นไง มันก็จะเปลี่ยนให้เราแบบสวยงามเลยนะ นี่ พรรคพวกลุง โอ้ ก็มาดูแรงนะ ถึง นี่ นี่นะครับ มันยังไม่เปิดนะ ก็เลยแบบว่า เออ ทำไมอัพขึ้นไปไม่ได้สักทีนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ หรือว่าอยากให้ทำคลิปสอนการใช้นะครับ ว่าเออ มันทำยังไงนะ อันนี้ผมผมเล่นใน ในคอมพิวเตอร์นะ เนื่องจาก เอ่อ มันง่ายต่อการทำนะ สำหรับการที่เราจะใช้เป็นตัว เอ พี เค นั่นเอง iOS ไม่สามารถทำได้นะ เนี่ยเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนเป็นสีชมพูใช่ปะไอพอลูกค้าออกจากโต๊ะโต๊ะมันก็จะเปลี่ยน นี่ เป็นไง แบบ โอ้โห แม่นาง ก็ได้แบบคนละมูดกันไปเลยนะ เราสามารถเปลี่ยนธีมร้านได้ โดยที่เลือกชุด ตกแต่ง เนี่ย เปลี่ยน อ่า ก็จะคนละธีมกันไปเลย ป่ะ เจ๋งแจ๋ว โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ